เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งจะไม่ทนอีกต่อไปเมื่อได้ยินอุ๋งอิ๋งเว้าแบบนี้ โอ้โห ผู้ใดสิทนอยู่ได้สาวกู อุ๋งอิ๋งเว้าขนาดนี้ไผสิทนอยู่ได้เอาพี่น้อง
อ่า ว่าจังไดล่ะ
เอาก่อนอื่นก่อนสิมาเว้าข่าวนี่นะครับผม มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นแสดงให้ชมฟรีนะครับ อยู่ที่วัดบางปิ้ง
ค่ะ
บางปิ้ง อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมแฟนคลับแฟนเพลง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
แม้ไปปูสาดตั้งแต่สวยๆพุ่นน่ะสาดจนเต็มตั้งแต่แดดออก
แต่แดด แม่น ไปถ่ายอีหลาว่าซั่น
ป๊าดแถว หลายๆคนก็บอกว่าไปหาอุ๋งอิ๋งเป็นแฟนคลับตั่วยงน้องอุ๋งอิ๋ง
อืมใช
บางคนว่าจังสี่ว่าแทบบ่เคยเจออุ๋งอิ๋งมาก่อน
หลายๆคนก็
และที่นี่พอได้ยินข่าวแค่ว่า
อุงจะมาที่นี่
อุ๋งอิ๋งจะมาแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาแสดง
ค่ะ
หยุดงานเลยครับบ่เฮ็ดงานข่อยสิมาปูสาดไตเว้นว่าซั่นแม่มาปูสาด
มื้อนี้วันที่ อ๋อมื้อนี้วันอังคารวัน
วันอังคารลางคนก็หยุดบางคนก็หยุดงานบอกว่าหยุดงานออกมาลางานมาปูสาด
วันธรรมดา อ๋อ หยุดงานออกมา มาปูสาจองไว้
ย่านบ่ได้เบิ่งน้อง เพราะว่ามื้อแลงคนไปหลายแน่นอน
หลายแน่นอนค่ะพี่น้อง
หลายแน่นอนเพราะ หลังจากที่เราเห็นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าเพิ่นสิไปแสดงอยู่ไส
ค่ะ
เวลาไปออนทัวร์กรุงเทพวิกแตก ทุกสถิติหลาย
ใช่
ๆสนามแทบทุกสนาม
ใช่
ไปแสดงตามต่างจังหวัด
วิกแตกล้านแตก
ภาคเหนือบ่ว่าสิเป็นทั้งสิงห์บุรีขึ้นมาทั้งนะอย่างนครสวรรค์อย่างหมู่เนี่ย
น่านครสวรรค์ทาง
คนก็เต็มขึ้นมาทั้งเทิงเขาอัน
เพชรบูรณ์แม่นก็จนได้ขยายสังกะสี
เพชรบูรณ์ ลมซักแน่หยังแน่เขาจนเต็ม
แม่นจนบอโจโพดว่า สิมีคนมาเบิ่งข่อยบ่พี่น้องอยู่เทิงเขาปานนี้ล่ำอยู่เทิงเขาปานนี้ปานนี้ยังได้ขยายสังกะสีว่าซั่นป๊าดดังระดับประเทศเนาะสาวน้อย
อืม อืม น่ากลัว สัตว์ ไปแสดงอยู่กลางทุ่งนามื้อนั้นได้ฟังบ่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
อ่ะ อ่า
ป๊าดคนแม่พี่น้องครับ
หลายแห้งล้นล้นแห้ง
มาจากทางไหน คนเคิงจังหวัดอัน
อุบล
ศรีสะเกษหรืออุบลอุบลบ่อ๋ออันพี่บุญมังสาหารเนาะพี่บุญมังสาหารอุบลราชธานี
อุบ ลจอนาแมน คนอุบลคือสาวกุกนี่แหละอืม
คนเคิงจังหวัดอุบล
ให้พี่น้องอุบลนะ
กองอยู่หัน
กะฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็น FC อิหล้าอุ๋งอิ๋งหลายคือหยังนี่
อืม
ทางบ้านนั่นเว้าถึงนั่น
เอ้าสัมผัสได้สนาคอยไปได้ยินบางสี่ได้สาวกุกเดียว
อ่ะสัมผัสแน่ อ่ะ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 มา
สัมผัสว่าเมื่อนั้นเจ้ากลับบ้านแมันบออยู่อำเภออันเขมราฐจังหวัดอุบล
แมน อำเภอเขมราฐ แมน
FC แฟนคลับในหมู่บ้านนี่ถามเจ้าเอ้า
อ่า อ่าว่าอยู่นี่อย่าที่ชี้หน้ากันปานนั้นเออ
สิ
เออ
เอา
เออก็ถามว่าอุ้ยแม่เป็น F สมัยก่อนอ่ะแม่เป็น
เออ
FC ของแม่นี่
อื
สีอีสานสมัยรุ่นที่แม่นี่ดังว่าซั่น
ม อืมอืมอืมแสดงว่า
แล้วที่นี่
FC นี่รุ่นใหญ่แล้วเด้สัน
รุ่น แม่นรุ่น50 กว่ารุ่น50สิ60 60แล้วมั้ง
อืม อืม อ่า
แล้วแม่มากบากบัดนี้พ่อมาพ้ออุ๋งอิ๋งแม่ขนคิงลูกเลย แล้วก็แม่ก็เป็น FC เจ้าอยู่ในสองเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้เจ้าแม่นสาวกูเขมราฐบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็ถามแม่นค่ะ
อืมช่องสาวกูปเออ อืม
บาดนี้เอ้าอันเป็นจั่งใดมาจั่งใดน้องอุ๋งอิ๋งคือมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งคือ
ก็คืออยากให้สาวกูนี่
ได้ไหว้
เว้าอันความเป็นมาให้ฟัง
ความเป็นมาแม่นแล้วที่นี่เจาะลึกไปที่ตรงว่าเอ้า แม่จะเป็นมักน้องอุ๋งอิ๋งหลายว่าซั่น บ่ได้ว่าแต่แม่แฟนคลับคนนี้เด้แม่เฮานี่ผู้เป็นแม่เฮาก็มักเพราะว่าสมัยแต่กี้มักแม่ฮันนี่ศรีอีสานอ้าวเว้ามาแล้วเว้าไปกับขนคิ้วลุกไปเพราะว่า
แม่น เบิ่ง ขนลุกอีหลีขนลุกอีหลี
เพราะว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานน่ะรุ่นเดียวกันกับ ไล่เลี่ยกันกับแม่เราแม่นแม่ข่อยน่ะเกิดก่อนประมาณยังเป็นเด็กน้อยอยู่แหมยังจำได้ยังหูข่าวนี่อยู่ว่าซั่น
อ๋อก็แม่เจ้า เว้าไปแล้วก็สิว่าเว้าพื้นแม่สาวกุกมื้อนั้นมานั่งเฮ็ดผมกับบ่าวโจ้เพิ่นดัดผม
นั่นแหละ
ใช้เวลาดัดผม4ชั่วโมงเชื่อบ่ว่า
เว้าถึงน้องอิงเนาะอุ๋งอิง
เพิ่นเว้าถึงอุ๋งอิ๋ง 4 ชั่วโมงบ่จบเพิ่นเว้าอยู่ผู้เดียวข่อยบ่ทันได้อ้าปากเว้าบ่ทันเพิ่น
แม่น มักหลายอุ้ย
เพิ่นเว้า ฟังทุกมื้อมักน้ำเสียงเสียงน้องบ่คือไผเสียงเป็นเอกลักษณ์
แม่เป็นเอกลักษณ์เป็นตัวของน้องเองเลย
คนอื่น คือไม่เอาไปเทียบกับคนอื่นเพราะว่าเสียงบ่เหมือนคนอื่น
ใช่ใช่ ใช
เสียงอุ๋งอิ๋งอ่ะแม่สาวกุกว่าเนาะมื้อนั้นมานั่งเฮ็ดผมอยู่นี่แม่สาวกุกเพิ่นว่าเสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนเอาเสียงของศิลปินหลายๆคน
่ มาร่วมกัน
บ่ว่าสิเป็นลูกทุ่งสตริงหมอลำลิเกอิหยังต่างเอามาร่วมกันมัดร่วมกันอยู่ในอุ๋งอิ๋งเสียงเป็น่เอกลักษณ์มากหาบ่มีแม่สาวกุกว่าหาบ่มีนี่ล่ะแม่ก็เลยมักอุ๋งอิ๋งทั้งที่ว่าแม่สาวกุกเนี่ยบอกว่ายังบ่เคยไปเบิ่งหน้าเวทีเด้
เห็นบ่ ใช ใช่ ยังบ่เคยเห็นน้องจักเทื่อ
ยังบ่เคยไปเบิ่งแต่ว่าเบิ่งอยู่ทางบ้านติดตามตลอด
แม่น ช่วงที่น้องดังใหม่ๆน่ะพอสาวกุ๊กกลับไปช่วงไหนเฮ็ดข่าวเนาะเฮ็ดข่าวดูๆเฮ็ดข่าวหมอลำนี่แหละเฮ็ดข่าวหลายๆคนร่วมกันแล้วที่นี่อู้แม่มักหลายเฮ็ดข่าวน้องอิงให้เบิ่งดูๆเด้อพ่อแม่เบิ่งแล้วแม่ก็ว่าคือฮอดหมอลำสมัยแต่กี้ก็คือเพิ่นมักแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นพอมาพ้อน้องอิงเพิ่นก็เลยมักแฮงมักจังซี่แหมเพิ่นว่าจังซี่อันนี้ก็เป็นความเชื่อเด้อค่ะของเปรียบเทียบเพิ่นว่าของการเปรียบเทียบว่าเป็นตัวแทนเหมือนน้องอิงเป็นตัวแทนแม่ฮันนี่เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นมักก็คือชอบใครชอบมัน
อืม อ่า อืม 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 อืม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  อืม แม่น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  อืม อืมอืมอืม
FC ก็จะเข้าใจเนาะ
อืม
นั่นแหละ
นี่ล่ะแม่ข่อยก็ยังว่าสาวกุกแม่ข่อยนั่งอยู่บ้าน
ความเป็นมา แม่เฮากับรุ่นคล้ายๆกันนั่นแหละแม่น
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน เออเกิดรุ่นเดียวกันเนาะเออแม่ข่อยก็ว่าสิว่า
รุ่นเดียวกัน
สะอ่อนเห็นเฮาเนาะเห็นบ่าวโจ้
อ่าอ่า
บ่าวโจ้เว้าข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
แม่ข่อยก็สิไปฟังข่าวแน่แล้วก็ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งแน่เพิ่นว่าโอ้สะอ่อนเนาะเด็กน้อยอีหยังคือมีอันบุญวาสนาดีแท้
แม่น แม่นล่าสุดแม่ฉันน่ะไปคอมเมนต์เรื่อยๆได้ในบ้านฮักน้องอุ๋งอิงน่ะไปคอมเมนต์ว่าไม่มีใครเหมือนไม่มีใครทำเหมือนน้องได้น้องคือน้องอิงคือสุดยอดอีหลี
ชีวิต อืม อืม
แม่ฉันน่ะเป็น FC น้องอยู่ในบ้านฮักอีกในกลุ่มบ้านฮักกลุ่มใหญ่แสนกว่าน่ะ130,000น่ะ
นั่นเห็นบ่ อืม อืม
แม่ฉันก็ไปคอมเมนต์อยู่ตลอด
อื มอีหลีพี่น้องเห็นบ่
นั่นแหละ
ว่าบอกถึงว่าบ่แม่นแต่เฮาเด้
บ่แม่นแต่เฮา
รุ่นแม่เฮาแท้ๆก็ยังมักอุ๋งอิ๋งอ้าวเพราะฉะนั้น่แล้วเฮาเนาะที่เว้าข่าวน้องทุกมื้อซึมซับมาทุกมื้อเบิ่งผลงานทุกมื้อไปเห็นหน้าเวทีหลายๆครั้งหรือว่าไป
ใช่ ใช ใช่ แม่นไปเห็นหน้าน้องตลอด
หลังเวทีแน่เนาะช่วงแรกๆเนาะไปได้ไปสัมภาษณ์น้อง
ใช่ใช่
แล้วก็ติดตามน้องที่ผลงานใน YouTube ด้วยในอะไรสื่อโซเชียลต่างๆ
ใน YouTube ในใช่
แล้วก็ติดตามบทเพลงทุกเพลงของน้องเฮาฟังทุ่กเพลงฟังหลายๆรอบเฮาก็รู้สึกว่าเด็กน้อยคนเนี้ยบ่ธรรมดา
ใช บ่ธรรมดา
บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังทั่วประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเป็นหยังคนคือฮักน้องอุ๋งอิ๋งขนาดนี้
อืม
เนาะเด็กน้อยคนเนี้ย่มีของ
ใช
แม่นบ่มีของ
ใช่ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แค่คำพูดน้องน่ะเหมือนมันศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไงไม่รู้ เหมือนมันเป็นมนต์สะกดอะไรทำให้ FC รัก FC หลง
นั่น
ทำให้นักข่าวสื่อมวลชนหรือว่าคนยูทูบเบอร์หรือต่างๆแบบหลายๆคนอ่ะมาทำข่าวน้อง
ครับ
แล้วพอทำข่าวน้องก็คือปังทุกคนยอดวิว
นั่นเห็นบ่
ขึ้นทุกคน FC มาแห่ให้กำลังใจกันทุกช่องทางเลยบ่าวโจ้
นี่ล่ะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำที่เฮายังบ่เคยเห็น่เนาะเอ้าพอเว้าถึงข่าวเดี๋ยวเราออกนอกเรื่องไกลๆ
นั่นแหละ ใช ใช่ อ้าว
ไปเปิดอยู่อันนี้เปิดอยู่ในอันข่าวลูกทุ่งเนาะ
อ้าว กลับมากลับมาอ่ะ ขออนุญาตข่าวคนลูกทุ่งเนาะได้ลง
ข่าวลูกทุ่งข่าวลูกทุ่งครับ
ข่าวลูกทุ่งอ๋อข่าวลูกทุ่งเฉยๆค่ะ
ข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้ลงคลิปหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้
ค่ะ อุ๋งอิง อ้อนพ่อพ่อแม่แม่ FC นี่แหละน้องจะมีคำอ้อนอ้อน
ออน ไปเปิดฟังแหน่ว่าจังไดแน่
ให้ชมนี่แหละอ่ะเปิดฟังก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
เปิดข้างหน้าเลยขออนุญาตนะครับข่าวลูกทุ่งเนาะ
ใน FC
เดี๋ยวเด้อ
ข่าวลูกทุ่งนะคะเด้อหนูอุ้งเพชรบ้าน อายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลัง
เอาเปิดหัวว่าเป็นคลิปนี้เลยแม่นบ่
อายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล
เสียงสดเลยเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ข่าวลูกทุ่งเด้อค่ะเด้อหนูอุ้งเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากผลงานเพลงสร้างบ่สมน้องฮักในเด้อจ้าเด้อ featuring กับพี่จินตลาค่ะ ติดตามได้ที่ช่องจินตลา Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อ
ครับนี่
ผลงานเพลงจะปล่อยวันที่
อืม
21 ค่ะ
ที่ 21ครับฝากติดตามได้ด้วยครับนี่เนาะอ่ะขอบคุณคลิปนะครับจากข่าวลูกทุ่งนะครับผมแล้วที่นี่พ่ออุ๋งอิงว่าแบบนี้แล้ว
อืม
FC ว่าจังไหนบัดเนี่ย FC ว่ายังไงตอนนี้ FC นัดกันร่วมโตร่วมพลัง
FC บอกว่า FC บอกว่า
นี่
พร้อมมาก
นี่
พรุ่งนี้จะเป็นการแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ ให้โลกได้รู้ว่า FC พลังเงียบมีอยู่จริง และจะเป็นการหยุดเรื่องทุกอย่างด้วย 3 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมงต้องได้ค่ะพี่น้อง
ครับผม
ต้องทำให้ได้โอ้
แน่นอนครับ เขาเชื่อมั่นใน FC แฟนคลับของอุ๋งอิงเพราะว่า
ต้องเชื่อ ใน FC แฟนคลับแมน
FC แฟนคลับมหาศาลทั่วประเทศต่างประเทศกันหลาย
ใช่
ได้แน่นอนครับ
แล้วคน ใช่และ FC ในคอมเมนต์เนี่ยคือตอบมาทุกวินาทีทุกนาทีก็คือพูดเสียงเดียวกันก็คือ พร้อมมากค่ะ พร้อมที่จะไปรับชม แล้วก็พร้อม ซีเครื่องพร้อมมากว่าสารพูดดีว่า
พร้อมปั้นยอดวิว
พร้อมปัน ซีเครื่องหาเครื่องคอมเท่าได้เครื่องโทรศัพท์เท่าได้เครื่องป๊าดถล่ม
ของเข้ากับอีกหลายเครื่องนี่สาวกู้ iPad คนละเครื่องโทรศัพท์คนละ3เครื่อง
คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ตามคำขอ 300 รอบต้องมี FC คนนี้บอกค่ะพี่น้องใช่ครับทำให้รู้ว่ามี FC รักน้องมากแค่ไหน
ครับ
ของแถมาแล้วค่ะพี่น้องว่าสั่น
นี่ละของแท้มาแล้วครับ
ใช่จัดไปค่ะเพื่อลูกสาวคนนี้ของเราคนเดียวเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมป้า
ครับ
แฟนคลับแบบว่าทุ่มเทค่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง
ผู้นี่ผมมีคอมแท็บเล็ตมือถือตั้งไว้รอแล้วครับ พร้อมดันไปนำกัน
ครับผม นี่ล่ะ นี่คือเสียงจากปากของ FC แฟนคลับนะครับที่พร้อมมากๆ
ค่ะ
พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ พร้อมที่สิกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ ปั่นยอดวิว ซอยคุณพี่จินตหรา พูนลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้โด่งดังข้ามประเทศเลย
ใช่
ไประดับโลกเลยนะ ขอให้พรุ่งนี้ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
9 โมงพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ที่หน้าช่อง YouTube
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยเนาะ เขาเอิ้นเนาะ ตั้งปลุกไว้เลย 9 โมง
ครับผม ที่ช่องจินตหรา Channel Official
ใช่
แม่นบ่ครับผมเวลา
แม่นค่ะ
9 โมงนะครับผม เรามีนัดกันอย่าลืมนะครับแล้วมื้ออื่นเช้าเฮาสองคน
ค่ะ
มื้ออื่นเช้าเลยนะ เฮาสองคนหลังจากที่ปล่อยเพลงปล่อย MV ออกมา เราจะมาอัปเดตทันทีเลยนะครับ มารอฟังเลย ปักหมุดไว้ช่องเฮานำก็ได้ครับผม
ค่ะ
บ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวกุ๊กกะสิแชร์เพลงของเนี่ย เพลงซ่างบ่สมน้องฮัก
แม่น ของพี่จิน
ของพี่จินกับน้องอิ๋งออกมาหน้าชุมชนช่องเฮาอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ปักหมุดช่องเราไว้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็รับข่าวสารพรุ่งนี้รัวๆ เลยเนาะ สำหรับบทเพลงนี้ ดังเลย ติดหนึ่งในมาแรงภายใน 1 ชั่วโมง 3 ล้านวิวภายใน 1 วันนะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้
แม่นบ่ผิด
นะ
ใน 1 ชั่วโมงนะ
3 ล้านวิวใน 1 วัน
เออ ถูก นี่ถูก
โอเค
3 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง
โอเคครับผม อ่ะ โอเค วันนี้สาวกุ๊กเขมราฐ บ่าวโจ้ดีไซน์กะสิขอลาไปก่อน
ค่ะ
เนาะ พบกันใหม่ในมื้ออื่นเลยครับ มื้ออื่นเช้าเจอกันครับผมปักหมุดรอ
ค่ะ
รอแชร์ รับชมพร้อมกันทั่วโลกครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ